สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิจอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิจก็จะมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะลุงพลกับป้าแตนเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับบุญกฐินเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นกองสุดท้ายวัดสุดท้ายแล้วเด้อค่ะเด้อวัดที่9และกองที่9ค่ะพี่น้องค่ะก่อนที่เฮาไปเว้าเรื่องบุญเรื่องวัดเนาะค่ะเนาะเฮามาให้โชคลาภกันก่อนเด้อค่ะเด้อ อันมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะหลังจากที่ว่าลุงพลไปถวายอันกฐินวัดภูผาแอกกันบ่พี่น้องคะกลับมาบ้านแล้วมันบ่ยามมื้อแลงนะคะพี่น้องคะก็ก่อนสินอนน่ะนะลุงพลกับลูกชายสองคนแล้วล่ะพี่น้องคะพากันสวดมนต์สวดมนต์ก่อนนอนน่ะพี่น้องคะลุงพลเราเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้กับลูกอย่างดีเลยเด้อค่ะเด้อพาลูกสวดมนต์ก่อนนอนบ่พี่น้องคะก็สวดมนต์อ้อมอ้อมอ้อมหั่นล่ะพี่น้องบัดนี้ป้าแตนก็ ถ่ายวิดีโอแม่นล่ะพี่น้องคะถ่ายไลฟ์สดวิดีโอเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องพอเสร็จสรรพแล้วมันบ่พี่น้องคะบาดทีนี้พอสวดมนต์เรียบร้อยแล้วแม่นบ่สิพากันนั่งสมาธิป่ะพี่น้องคะก่อนนั่งสมาธิแม่นบ่บาดทีนี้กับแก้ฮ้องพี่น้องคะกับแก้ฮ้องห้าเที่ยวค่ะพี่น้องคะกับแก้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 ว่าซั่นพี่น้องคะห้าเที่ยวเพิ่นพากันนั่งฟังกับลูกกับเต้าเพิ่นละซอลอเซแลอยู่พี่น้องคะบาดทีนี้กับแก้เลยบ่ฮ้องต่อฮ้องแค่ห้าเที่ยวก็จบบาดทีนี้ก็เลยพากันนั่งสมาธิค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะเนาะพากันนั่งสมาธิกับลูกแบบว่าย่างแบบว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกแบบว่าให้ลูกรักพระพุทธศาสนานะพี่น้องคะสอนลูกเต้าดีอยู่สำหรับลุงพลป้าแตนเด้อค่ะเด้อยายกิจเห็นด้วยสนับสนุนค่ะพี่น้องคะให้ลูกสวดมนต์นั่งสมาธิตะน้อยนี่ดีประมาณนั้นเนาะเพิ่นจะได้แบบว่าป้องๆนะนั่นล่ะค่ะสำหรับตุ๊กแกยายกิจว่าเพิ่นมาฟังสวดมนต์นำแล้วก็เพิ่นมาให้บุญให้โชคนำยายกิจว่าเนาะค่ะเนาะคันตุ๊กแกนี่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า อันเขาเอิ้นอิหยังล่ะบรรพบุรุษหรือว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮามาฟังนำน่ะพี่น้องคะมาเอาบุญนำอะนะสมัยโบราณเพิ่นเว้าไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะพวกเจ้ามาจดไว้เด้อกับแจ้ฮ้องห้าเที่ยประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่นบ่พี่น้องคะหลังจากที่มา หลังจากที่แบบว่าเพิ่นมาแล้วแม่นบ่เว้าถึงบ้านวัดภูผาแอกก่อนเนาะค่ะเนาะพวกเจ้าก็สิได้เบิ่งภาพแล้วค่ะพี่น้องคะมันเป็นรูปพญานาคนะพี่น้องข่อยก็ไปเบิ่งนำเพิ่นคือกันรูปพญานาคพาดหัวมาทางหัวบ้านลุงพลแม่นบ่หางนี่ตกไปทางถนนไฟนั่นไฟนั่นบ่พี่น้องคะเป็นคล้ายๆแบบว่าสายรุ้งน่ะนะ สายรุ้งแต่ว่าเป็นสีดำพี่น้องคะเป็นหมอกน่ะนะแต่ว่าหน้านี่คล้ายพญานาคพี่น้องคะคล้ายมังกรน่ะอย่าคิดว่าน่ะนะแม่นพญานาคดอกพี่น้องคะเป็นต้องเป็นมังกรพญานาคมังกรพุ่นล่ะเนาะพญานาคใหญ่นะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเห็นภาพนำกันนั่นล่ะ กะพญานาคยายกิดมักแปดเด้อค่ะเด้อยายโตยายกิดเองน่ะมักแปดที่พาดกงโดงจังซี่นะพี่น้องคะคือคิดว่าเป็นแปดพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะ บาดนี้ส่วนพญานาคองค์ใหญ่อะพี่น้องคะองค์ที่แบบว่าพระอาจารย์นั่นพ้นที่เพิ่นมางวดก่อนน่ะแม่นบ่พี่น้องคะเพิ่นก็บอกว่าสิมาสร้างให้อีกอันพญานาคองค์หนึ่งแม่นบ่พี่น้องคะองค์ใหญ่กว่าเก่าเพิ่นว่าเด้ยายกิดฟังเพิ่นเว้าค่ะพี่น้องคะเป็นองค์ของแบบว่าเป็นพญานาคแต่ว่าหัวเป็นมังกรเศียรหัวพี่น้องคะเป็นมังกรว่าซั่นเพิ่นสิมาสร้างให้อีกพี่น้องคะเป็นนั่น เป็นแม่ย่าว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะตอนนี้คือรอให้ถมที่ก่อนนะพี่น้องคะประมาณนั้นละพญานาคเพิ่นสิมาอยู่นำยายกิดคิดว่าก็เลยแบบว่านิมิตแบบมันมาเด้อค่ะเด้อสำหรับยายกิดเสียแบบซี่เด้อต่างคนก็ต่างเสียค่ะพี่น้องค่ะกับประมาณนั้นเนาะสำหรับอันของ อันโชคพี่น้องคะบาดที่นี่มาเว้าเรื่องบุญค่ะพี่น้องคะบาดที่เรื่องบุญเนาะค่ะเนาะตื่นพากันนอนแล้วบาดที่นี่พี่น้องคะตื่นมายามเช้าบาดที่นี่พอตื่นมายามเช้ามันว่าสิไปทำบุญเนี่ยล่ะพี่น้องคะแล้วก็แต่งโตค่ะพี่น้องคะสามีกับภรรยาเรานั่นละแต่งโตลุงพลกับป้าแตนมื้อนี้ลุงพลแต่งตัวสูทพี่น้องคะใส่สูทอย่างแบบว่าโอ้ยก็ว่า ว่าไงว่า งามคนละรูปแบบนะพี่น้องคะผ้าไทยเราก็งามแบบนั้นผ้าพื้นบ้านน่ะนะสูทก็งามแบบหนึ่งประมาณนั้นเนาะแบบสากลน่ะพี่น้องประมาณนั้นละส่วนป้าแตนก็ใส่แบบสูทใส่เสื้อผ้าแบบผู้ไทยคือเก่าค่ะพี่น้องคะก็งามๆของเรานั่นละประมาณนั้นเนาะสำหรับลุงพลก็ใส่สูทเต้นพี่น้องคะเต้นโอ้ยขาเพิ่นน่ะคักก็ขาเท้าไฟพี่น้องคะเต้นงับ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 พอเต้นไปเต้นมาใส่สูทมันเข่งมันคับพี่น้องคะใส่บ่ถนัดบัดที่นี่ถอดเสียสูทออกพี่น้องคะเต้นบัดที่น่ะมันจังถนัดว่าซั่นแล้วก็เลยถอดสูทออกให้มีคนถือให้พี่น้องคะแล้วก็เลยเต้นที่บ่ใส่เสื้อสูทบัดที่นี่เนาะป้าแตนก็เลยถ่ายกล้องวิดีโอให้ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ก่อนสิเดินทางไปพี่น้องคะก็เว้าหยอกกันนิดๆหน่อยกับป้าแตนนั่นล่ะกับยูทูบเบอร์นั่นล่ะมันนั่นเนาะค่ะเนาะ <coughs> บัดที่นี่ เว้ากล่าวถึงบอกว่าเดินทางไปฮอดวัดขัวสูงแล้วเด้อค่ะเด้อไปทอดกฐินบ้าน วัดบ้านขัวสูงเด้อค่ะเด้อบ้านคุณดอนธนกิจอิมพอสเบิลค่ะพี่น้องค่ะบ้านขัวสูงซื้อแล้วก็ซื้อวัดก็ซื้อว่าวัดถ้ำพระผาป่องเด้อค่ะเด้อวัดถ้ำพระผาป่องวันทอไปทอดกฐินวัดที่9แล้วก็กองที่9ค่ะพี่น้องค่ะก่อนไปว่าพี่น้องค่ะเพิ่นก็มีพิธีต้อนรับเด้พี่น้องค่ะเพิ่นมีหมอลำอันแล้วก็เพิ่นมีอัน นักเต้นอันนางรำน่ะพี่น้องค่ะใส่สุดบักอย่างงามแล้วก็ซ้อมพร้อมเพรียงกันอย่างดีพี่น้องค่ะเพิ่นเฮ็ดพิธีแบบคล้ายๆแบบว่าเป็นระเบียบพี่น้องคะจัดเป็นระเบียบระเบียบระเบียบแม่พี่น้องคะยายกิจชอบเลยค่ะพี่น้องคะอันวัดเนี่ยวัดที่9เนี่ยยายกิจชอบมากๆเลยเด้อค่ะเด้อเพิ่นจัดระเบียบให้แบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะพี่น้องคะแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็แบบว่าง่ายว่าเป็นอบอุ่นน่ะพี่น้องคะคล้ายๆแบบว่าทุกคนเข้าไปรู้สึกว่าอบอุ่นเด้สำหรับยายกิจเบิ่งก็ยังรู้สึกอบอุ่นค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะวัดอื่นก็ดีคือกันเด้อแต่ว่ายายกิจแบบว่ารู้สึกแบบว่าวัดนี้ให้ความแบบว่าให้ความชอบส่วนตัวเป็นวัดนี้ยายกิจชอบวัดสุดท้ายค่ะพี่น้องคะวัดอื่นก็ชอบคือกันค่ะพี่น้องคะแต่ว่าให้ชอบกว่าน่ะนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะยายกิจชอบวัดบ้านขัวสูงบาดที่นี่ก็มีกับคุณหญิงคุณนายไปหลายกันกับพี่น้องคะแล้วก็ไปท่านนายพงน้ำเพออย่างนู่นนี่นั่นไปหลายกันพี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้พี่น้องบ่แม่นอันเพิ่นเฮ็ดระเบียบเรียบร้อยเด้ก่อนที่ไปถวายผ้าไตรแม่นบ่อันเว้าถึงถวายผ้าไตรก่อนเด้อค่ะเด้อ <coughs> เพิ่นก็โฆษกค่ะพี่น้องคะโฆษกก็เว้าดีดีโฆษกก็เว้าม่วนม่วนวัดบ้านขัวสูงพี่น้อง ข่อยละมักเสียงโฆษกเพิ่นเว้าดีเว้าม่วนบ่เป็นระเบียบนะพี่น้องเพิ่นก็อ่านชื่อแม่นบ่อันจากบริษัทนั่นบริษัทนี้เอาผ้าไตรไปถวายกับพากันย่างไปสองคนก็ไปถวายผ้านะพี่น้องคะพากันนั่งเลี้ยงกันเด้ไปเพิ่นก็อ่านอีกพี่น้องคะคุณหญิงนั่นคุณหญิงนี่เอาผ้าไตรมาถวายพร้อมคนนั่นคนนี้พร้อมสามีภรรยาก็อ่านไปมาพี่น้องคะเพิ่นก็ไปถวายจังซี่พี่น้องคะอ่านไปจนหลายคู่แล้วล่ะพี่น้องคะหลายคนจนเบิดแล้วล่ะบาดนี้ลุงพลกับป้าแตนล่ะพี่น้องคะเพิ่นก็อ่านชื่อว่าลุงพลกับป้าแตนน่ะบ้านกกอกเอาผ้าไตรมาถวายเพิ่นก็เดินมาเป็นคู่พี่น้องคะลุงพลป้าแตนก็เดินมาเป็นคู่ก็ไปถวายนำกันโอ้ ยเป็นภาพที่ประทับใจค่ะพี่น้องค่ะยายจิตชอบค่ะพี่น้องค่ะชอบวัดนี้มากๆเลย พี่น้อง สำหรับอันว่าไปถวายนะพี่น้องคะเพิ่นเป็นระเบียบพี่น้องคะเพิ่นบ่ให้เฮายืนสลอสแลอยู่ข้างหน้านะพี่น้องคะอันเพิ่นว่าให้ไปพร้อมกันเบิดแล้วก็ให้ถวายเป็นคู่ไผคู่มันผู้ใดเอาของไปถวายได้ไปถวายเบิดสุคนพี่น้องคะเพิ่นเอิ้นชื่อเบิดสุคนโอ้ยยายกิดประทับใจมากๆเด้อค่ะเด้อสำหรับนี่ยายกิดเห็นเด้ยายกิดประทับใจค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะลุงพลกับป้าแตนก็เดินเข้าไป ถวายอันผ้าไตรอันหลังอันต่อจากแบบว่าอันเพิ่นอ่านชื่อนะพี่น้องคะเพิ่นอ่านชื่อก่อนแม่นบ่ก็ไปมีคนใหญ่นายโตไปคือกันพี่น้องคะวัดนี้ก็ใหญ่คือกันบาดนี้นี่พอถวายเสร็จเรียบร้อยแม่นบ่พี่น้องคะบาดนี้ก็มาเรื่องเว้าบุญกฐินเนาะเรื่องกฐินซะบาดที่นี่พี่น้องคะสำหรับกฐินเด้อค่ะเด้อยายกิดเบิ่งแต่ของลุงพลค่ะพี่น้องคะเพราะยูทูบเบอร์เฮ็ดให้เบิ่งแต่ของลุงพลแม่นบ่พี่น้องคะอันยอดกฐินน่ะพอตอนนั้นเพิ่นก็ถ่ายไปหม่องหันหม่องนี้แล้วก็ยายกิดก็บ่ได้ฟังนำพี่น้องคะว่าโฆษกเว้าอีหยังแม่นบ่แต่ว่ากองกฐินของลุงพลบ้านกกอกกับ FC กับอันยูทูบเบอร์น่ะพี่น้องคะยอดกฐินเด้อค่ะเด้อ 74,290 ค่ะพี่น้องคะมาจดไว้นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ 74,290ได้หลายกว่าทุกวัดค่ะพี่น้องคะวัดนี้เนาะแบบว่าง่ายว่าของอันของตะของกองลุงพลเด้อค่ะเด้อสำหรับกองอื่นผู้คนไปถวายก็มีค่ะพี่น้องคะกฐินก็หลายกองเด้อค่ะเด้อบ่แม่นของกองเดียวเด้คือว่าง่ายว่าหลายกองประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ให้กิจได้ฟังได้เบิ่งแต่กองของลุงพลมันล่ะพี่น้องคะพอถวายเสร็จเรียบร้อยแม่นบ่พี่น้องคะลุงพลก็กินข้าวกินน้ำอิ่มอุ่นนมหนำสำราญกันเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะสิกลับมาบ้านพี่น้องคะบาดที่นี่ แล้วก็มีคนใหญ่นายโตมายืนถ่ายรูปกับลุงพลนำค่ะพี่น้องคะโอ้ยเพิ่นต้อนรับอย่างดีเลยเด้อค่ะเด้อ ลุงพลก็ยืนอยู่กลางแม่นบ่แล้วก็มีคุณหญิงคุณนายล่ะคนนายใหญ่นายโตมายืนสิงข้างพี่น้องคะเลี้ยงสายไล่อยู่พี่น้องคะแล้วมาถ่ายรูปกับลุงพลอุ้ยกิดประทับใจ วัดนี้ที่สุดค่ะพี่น้องคะสำหรับยายเด้วัดอื่นก็ประทับใจเด้อค่ะแต่ว่าวัดนี้ให้มาน้อยนึงนั่นนะพี่น้องคะให้หลายกว่าน้อยนึงประมาณนั้นเนาะสำหรับอันวัดนี้ล่ะพี่น้องคะเพิ่นประกาศชื่อละโฆษกเว้าม่วนโฆษกเว้าดีจัดงานเป็นระเบียบแล้วก็ เขาเอิ้นอิหยังล่ะอันอบอุ่นประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อวัดอื่นก็อบอุ่นค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายกิดว่าให้อันนี้อัน ส่วนตัวประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับอันวัดค่ะพี่น้องคะเว้าเรื่องถึงขั้นบันไดเนาะค่ะเนาะวัดนี่ก็เป็นสูงพี่น้องคะสิขึ้นไปนะพี่น้องคะสูงเด้เว้าถึงเนี่ยพี่น้องคะบ่แม่นย่างไปเรียบๆเด้ขึ้นบันไดไปพี่น้องคะต่างคนต่างเมื่อยแบบว่าเศร้าแหบแหบแหบกันหลายคนค่ะพี่น้องคะยูทูบเบอร์ก็เศร้าคือกันลุงพลก็เศร้าป้าแตนก็เมื่อยคือกันเด้อค่ะเด้อแต่ลุงพลบ่ออกอาการดอกแต่ว่าป้าแตนน่ะออกอาการเรื่องเมื่อยค่ะพี่น้องคะขึ้นวัดสูงค่ะพี่น้องคะขั้นบันไดยายกิดฟังโฆษกแบบว่าผ่านช่องยูทูบเบอร์เว้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นโฆษกเพิ่นบอกว่าขั้นบันไดพี่น้องคะ 1,500 ขั้น 1,500 ขั้นบันไดป๊าดมันสูงเด้อพี่น้องคะเมื่อยซั่วสิได้ไปรับบุญบ่พี่น้องคะมันก็ต้องใช้ความลำบากอดทนแม่นบ่ล่ะมันก็บ่ได้ไปง่ายๆบ่พี่น้องคะนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็เทิงขึ้นไปพี่น้องคะเทิงพระเพิ่นก็บรรยายเรื่องวัดเรื่องบันไดแล้วก็เรื่อง ก่อนสิมาตั้ง วัดแล้วก็พระองค์พระพุทธรูปมาจากไสนู่นนี่นั่นนะพี่น้องคะ เพิ่นอธิบายได้ดีดี พวกเจ้าไปหาฟังเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อข่อยก็ฟังอยู่ แต่ว่าบางเทื่อช่องยูทูบเบอร์เพิ่นก็อวยไปทางอื่นน่ะพี่น้องคะ ข่อยก็เลยบ่ได้ฟังต่อน่ะนะ ข่อยได้ฟังเท่าที่ข่อยได้เว้านี่ล่ะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ ขั้นบันได 1,500 บันไดเด้อ มาจดไว้อีกค่ะพี่น้องคะ ตัวเลขเด้ มันสิเป็นโชคดี นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับลุงพลกับป้าแตนไปถวายอันกฐิน วัดที่ 9 เด้อค่ะเด้อ กองที่ 9 สุดท้ายของเดือนนี้พี่น้องคะ นั่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับวัดที่ไปทอดกฐิน ที่ไปตั้งไว้บ้านลุงพลน่ะ เบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ กองสุดท้าย สำหรับอันวัดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่น้องคะ ก็พากันมาบ้านเนาะ พากันมาบ้านก็มาเว้าง่ายๆสั้นๆซะ พอมาบ้านแล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ทนายเพิ่นมาเยี่ยมค่ะพี่น้องคะ ทนายรัชพลนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ทนายรัชพลค่ะพี่น้องคะ มาเยี่ยมลุงพลกับป้าแตนค่ะ นั่นล่ะ ยูทูบเบอร์ก็ถาม ทนายก็ตอบว่ามาเยี่ยมมายามว่าซั่นพี่น้องคะ ยายเกียรติก็คิดว่าเพิ่นก็สิมาฟังเว้าหรือว่ามาสอบถามเรื่องคดีนู่นนี่นั่นนำนี่ล่ะพี่น้องคะ แล้วก็มายามพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ให้ถ่ายวิดีโอนะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ เอาโชคเอาลาภมาฝาก แล้วก็เอาบุญมาฝากนำพี่น้องคะ เอาสองอย่างมาฝากเด้อ พวกเจ้าต้องรับเอา ยายเกียรติก็รับเอานำเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะพี่น้องคะ จดไว้เด้อ จดไว้ เพราะว่างวดว่างหั้นข่อยก็บอกว่าข่อยฝันว่ามดขึ้นโตข่อยแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วก็ข่อยก็เอามือปัดมดออก ปัดมดออกแม่นบ่ แล้วเลขมันก็ออก 51 อะพี่น้องคะ เพราะข่อยอายุ 50 แม่นบ่พี่น้องคะ 49 ย่าง 50 แม่นบ่ ผู้ลางคนก็ถืกเด้พี่น้องคะ เพิ่นก็ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งน่ะนะ เพิ่นบอกข่อยว่าถ้าฝันอีหยังก็มาบอกอีก แต่ตอนนี้บ่ทันได้ฝันเด้อพี่น้อง นั่นล่ะ ข่อยฝันข่อยมาบอก ก็ตอนนี้คือว่าข่อยมาเว้าเรื่องกับแก้ลุงพลก่อน สิแบบว่าสิไปถวายอันกฐินกองที่ 9 นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะ ข่อยมาเว้าให้ฟัง เอาโชคมาฝาก สรุปก็บอกว่ากองกฐินมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ของสายลุงพลน่ะพี่น้องคะ กับ FC เพิ่นกับยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องคะ 74,290 นั่นแหละค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ มาสรุปให้ฟังยอดกฐินค่ะพี่น้องคะ บันไดขึ้นไปถวายนะพี่น้องคะ ขึ้นไปวัดน่ะนะ 1,500 ขั้นบันได แล้วกับแก้ก็ฮ้องห้ารอบพี่น้องคะ ฮ้องห้าเที่ยวนะ กับแก้ กับแก้พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เอาบุญมาฝาก เอาโชคเอาลาภมาฝาก เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ